วันนี้ผมมาที่เป็น จะเรียกว่าอะไรดีวะเนี่ย มันเป็นเหมือนรีสอร์ทสำหรับคนที่ อาศัยอยู่ในรถ RV อะครับ สวัสดีครับ Hi, how are you guys?
สบายด
สีบายดีนะฮะ แอนขอถามหน่อยฮะ เห็นบอกว่า ไม่มีบ้านอยู่ฟังดูแปลกๆว่า
<chuckles> ไม่มีบ้านอยู่ตอนนี้เออ
ทำไมถึงเลือกอาศัยอยู่ใน RV อะครับ บอกเหตุผลได้ไหมฮะ
จริงๆย้ายมาอยู่ที่อเมริกาประมาณ2ปีอะค่ะ แล้วก็ปีแรกอะเราก็อยู่ในอพาร์ตเมนต์ก็คือเช่าอพาร์ตเมนต์อยู่เนี่ยแหละ แล้วก็อยู่ที่ Raleigh North Carolina กับ สามี
ครับ
แล้วทีเนี้ยมันโควิดเนาะเขาก็ทำงานที่บ้าน เราก็ไม่ค่อยได้ออกไปไหนเลย มันก็เหมือนเบื่ออะค่ะ เห็นในยูทูบด้วย lifestyle แบบ RV living อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช้ชีวิตบนรถก็เลยลองแบบ search หาข้อมูลดูอะไรเงี้ยว่าเออแล้วก็เลยคุยกันว่าเออเราชอบท่องเที่ยวตอนอยู่ไทยก็เที่ยวบ่อยอะไรเงี้ยค่ะไหนๆก็ทำงานออนไลน์ทำงานที่ไหนก็ได้งั้นลองแบบมาทำแบบ lifestyle แบบนี้ดูไหมอย่างน้อยๆก็สักปีหนึ่งมาดูแล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งก็คือเรายังไม่รู้ว่าเราอยากอยู่ที่ไหน เราก็ยังไม่ได้เห็นอเมริกาแบบ จริงๆว่าแบบแต่ละที่มันเป็นยังไงถ้าพูดถึงอเมริกันนะคะปกติถ้าคนอเมริกันเนี่ยเวลาเราคุยว่าเออเราใช้ชีวิตแบบมีรถ RV ส่วนใหญ่เขาจะคิดว่าเกษียณอันนี้มันก็จะเป็นคล้ายๆกับแบบเขาเรียกอะไรอะสโมสรเนาะบ้านเรา
มีร้านอาหารไหม
อันนี้ไม่มีร้านอาหารเพราะว่าส่วนใหญ่ทุกคนก็จะมีครัวอยู่แล้ว
อ๋อ
อันนี้ก็จะเป็นแบบ game room ให้คนมาแบบสังสรรค์
โอ้โห นี่เข้ามานี่แบบ มีคนสังสรรค์อยู่ด้วย <laughs> โอเค
ค่ะ
มันเป็นเหมือน community center
เออใช่ก็จะมีพวกเกมอะไรเงี้ยคนก็จะมา hang out ตอนเย็น บาง RV เขามีเครื่องซักผ้านะเครื่องเล็กอะอยู่ในรถเลยแต่ว่ามันแพงของพวก
อ๋อเหรอ
RV Park พวกเนี้ยเขาจะมีที่ให้เราเนี่ยมาซักผ้าอันนี้เขาจะอัตโนมัติด้วยนะแบบว่าใช้สแกนเอาต้องมี QR code สแกนแล้วก็เติมเงินในแอป
เอ้ย จริงดิ
เออจะมีความแบบเก๋ๆก็คือแต่เราต้องมีบัตรเครดิตเนาะ แล้วก็ จ่ายทางในแอปเลย
อ๋อ
แล้วมันก็จะเตือนด้วยว่ากี่โมงจะเสร็จแล้วเป็นเครื่องแบบ
เครื่องอบผ้า
ผ้าแล้วเขาก็จะมีที่แบบพับผ้าอะไรเงี้ยเขาก็คิดมาแล้ว
<laughs> มีที่พับผ้าให้ด้วย
เออที่พับผ้า
อุ้ยครบวงจรจริงอะเนี่ย
ใช่ใช่ เดี๋ยวพามาดูห้องน้ำ
โอเค
ห้องน้ำนี้จะเป็นห้องน้ำแบบสมมุติว่าเราแบบ นึกออกไหมเวลาอยู่ใน RV ห้องน้ำจะเล็กเดี๋ยวพาห้องน้ำของเราดู จริงๆเขามีโค้ดให้เพราะว่าความปลอดภัยเนาะผู้หญิงกับผู้ชาย
อันนี้คือห้องเหมือนเป็นห้องอาบน้ำนะครับ ที่ต้องกดรหัสเข้ามานะ ก็จะมีทั้งส้วมแบ่งแล้วก็มีที่อาบน้ำนะครับ ดูดีอ่ะสไตล์แบบ country นะ
นี่ก็สระว่ายน้ำที่นี่อย่างที่บอกพอมันก็ค่อนข้างดีหน่อยเขาก็จะทำความสะอาด แต่บางที่ก็ไม่ได้มีทุกที่นะคะ ราคามันก็อยู่ที่ราคาด้วย เราจ่ายเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย RV มันจะมีทั้งรายวัน รายอาทิตย์ แล้วก็รายเดือน ราคาก็จะถูกลง ยิ่งถ้าเราอยู่นานรายปีก็มี
อืม
บางคนอยู่เป็นปี เขาก็จะมีแบ่งโซนด้วย โซนแบบรายวัน รายอาทิตย์
ที่จ่ายนี่เท่าไหร่ครับ นี่อยู่
700-800 เหรียญต่อเดือนนะคะ
ต่อเดือน
ใช่ต่อเดือน
แล้วตรงนี้อยู่ใกล้ๆกับไอ้แฮมิลตันพูลด้วยนะ
ใช่ 5 นาทีถึง
ใครไม่รู้จักแฮมิลตันพูลนะ ให้ไปดูเรื่องไอ้ Predator ครับ ภาค 3 ของ Predator ครับ ที่มันมีฉากที่ถ่ายในแฮมิลตันพูลครับ เป็นแบบ เหมือนถ้ำแล้วก็มีบ่อน้ำอยู่ตรงกลาง เป็นถ้ำโค้งๆ นี่แหละ เขาถ่ายที่ออสติน
ที่เราคิดว่าอยู่บนรถอย่างนี้เราจะเลี้ยงสัตว์ไม่ได้นะ ทุกเกือบทุกคันน่ะรถ เขามี สุนัข กันเกือบหมด บางคนมีตัวแบบโดเบอร์แมนอะ
อือฮึ
ตัวใหญ่ๆในข้างบ้านเนี่ย
คือคนอเมริกันเขาชอบเลี้ยงสุนัข
ใช่ ชอบเลี้ยงสุนัขแล้วก็ดังนั้นใน RV Park ส่วนใหญ่เขาก็จะมีถ้าแบบดีๆหน่อยเนาะส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะมีที่ให้หมาวิ่งเล่น อันนี้คือสำหรับหมาโดยเฉพาะ
ครับ
Dog waste station. Please clean up after your dog.
ถ้าหมาอื้อหมาคุณอื้อคุณก็ต้องเก็บด้วยนะ นี่ก็คือวิธีเก็บเขาก็มีถุงให้มีอะไรให้นะครับเนี่ย แล้วก็ทิ้ง
ส่วนใหญ่ RV จะมีกฎ ก็คือหลัง4 ทุ่มต้องเงียบ อะไรเงี้ยคล้ายๆกับแคมปิ้งอะค่ะ
พูดถึงเรื่องการรักษาความสะอาดที่นี่ เวลาเรามีขยะในรถเราใส่ถุงวางไว้หน้ารถเราแล้วมีคนมาเก็บหรือว่าเราต้องทิ้งเองอะไรยังไงครับ
ค่ะ ก็แล้วแต่ที่อย่างก่อนหน้านี้ที่มาก็จะมีเป็น park ใหญ่ เขาก็จะมีคนแบบขับรถมารับก็คือทุกวันเราต้องเอามาทิ้งก่อน8 โมง9 โมงเนี่ยค่ะ เอาถุงดำเนี่ยมาวางไว้ที่ตรงหน้ารถเราอ่ะเขาก็จะขับรถกอล์ฟวนมาแล้วก็เขาก็ไปทิ้งให้ แต่อย่างที่เนี่ยก็คือมันก็ไม่ได้ใหญ่มาก ดังนั้นเขาก็จะมีเป็น ถังขยะแบบใหญ่ๆอย่างเงี้ย เราก็ เดินเอามาทิ้งได้ ก็อันนี้เป็น รถ RV เป็นบ้านของเราตอนนี้นะคะ อาศัยอยู่มาได้ประมาณ 8 เดือนแล้วมั้งน่าจะ
8 เดือนในรถคันนี้
ใช่
ไปทั่วอเมริกา
ไปครึ่งซีกซ้ายมาละ ใช้รถคันนี้ลาก ลาก RV
คันนี้ลากได้ครับ GMC รุ่นนี้
ใช่ใช่
This one can pull 8,000 pounds. Our RV is probably only 4,000 pounds.
อ่า
ถ้าเห็น stand นั้นไหมคะ ก็คือเขาอยู่บนกระบะเลย
อืมอืมอ๋อใช่ใช่
ใช่ มันก็จะมีความ stable มากกว่าแบบเวลามันไปมันไปอย่างนี้ใช่ไหม แต่ของเราอะมันคืออย่างนี้
ลาก
แล้วมันมีสิทธิ์ที่จะแบบ sway อะค่ะเขาเรียกว่ามันก็คือมันเออมันแกว่ง
แกว่ง
ขับรถ RV เนี่ยมันถึงชีวิตเลยนะ ถ้าไม่ได้เขาเรียกอะไรอะไม่มีสติอย่างเช่นแบบว่าการ set up ลืม hook อันนี้ hook อันนั้นอะไรเงี้ย แล้วขับไปอะมันก็พลิกได้เลยแล้ว
How much is it for this one? How much?
This one, she did a really good negotiation, and we found it for about $9,000.
แต่ว่าของเราอะเป็นมือสอง
Yeah.
อ่าฮะ
มือสองมือสามอะไรเงี้ยประมาณมือสามเนาะมือแรกเนี่ยเป็นคนแก่เขาก็เกษียณแล้วเขาก็ไว้แบบเป็นทริปตกปลาแล้วก็มีคนไปซื้อต่อจากเขาเป็น neighbor แล้วเราซื้อต่อจากคนที่เป็น neighbor อีกทีหนึ่ง
Facebook Marketplace.
Wow, that's so cheap.
car ก็ใช้ก็ซื้อใน Facebook Marketplace เหมือนกัน
เท่าไหร่ครับคันนี้
เจอ 15,000ใช่ปะ
Yeah.
15,000
This one's important because it has all-wheel drive.
ที่จอดของ RV นะครับแต่อันนี้ล็อกนี้ยังไม่มีคนมาจอดนะ เขาก็จะทำทางไว้ประมาณนี้ฮะ คือเป็นทางยาวๆเข้าไปเพื่อให้จอดรถ RV ได้ แล้วก็รถลากหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ มีมิเตอร์ไฟฟ้าแบบนี้นะครับ ก็เป็นเบอร์ล็อกใครล็อกมันเนาะ แล้วก็มีน้ำ
อันนี้เราจ่ายค่าไฟต่างหากด้วยนะ ก็คือรายเดือนเราก็จ่ายเป็นมิเตอร์เห็นว่าเขาจะมีใช่บางที่เขาก็จะรวมค่าไฟไปเลย
อ๋อค่าไฟต่างหาก
ทีนี้เวลาเรา set up อะค่ะ มันก็จะมีแบบอุปกรณ์สำคัญเนี้ยประมาณ300-400เหรียญเลยนะ แค่เฉพาะตัวเนี้ย ก็คือเรียกว่า surge protector ก็คือเหมือนกับว่า
เหมือนหม้อแปลง เหมือน power supply เหมือนตัวตัดไฟอะไรควบคุมกระแสไฟให้มันเสถียร
เออคล้ายๆอย่างนั้นอะ ใช่ เราใช้ประมาณ
ไม่ให้เกิดการช็อตเนี่ย อ๋อ
ใช่ 30 แอมป์แล้วก็อันนี้ก็สำคัญ
อืม
แต่ว่าไม่ถึงกับว่าไม่มีไม่ได้ก็คือ แต่สำคัญตรงที่ว่าบางทีอ่ะเราเปิดถ้าเราไม่ได้ใช้นี่เป็นตัวคล้ายๆกับฟิลเตอร์ แล้วก็ตัวความดัน
อ่า พอรู้ละ
น้ำ
ถ้าเราเปิดน้ำแล้วมันแรงเกินมันก็อัดเข้าไปในรถบางทีมันอาจจะเกิดความเสียหายกับแท้งน้ำในรถเราได้ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วก็แบบเวลาแบบมันก็กระเซ็นแบบไปห่มดเลย
อา ก็เลยจำเป็นต้องมีไอตัวฟิลเตอร์ตัวนี้เพื่อปรับระดับความดันของน้ำ
นี่อันนี้ตัวนี้ ใช่ฟิลเตอร์ แล้วอันนี้เป็นตัวปรับความดันน้ำมาเช็คค่าอะไรเงี้ยอันนี้ก็จะเป็นท่อน้ำแต่ว่าที่เราห่ออันนี้ไว้เพราะว่าออสตินมันมีช่วงหนึ่งที่
อืม
winter freeze
คือหนาวจนเป็นน้ำแข็งเลย
หนาวจนน้ำเป็นน้ำแข็ง
วิธีทำให้น้ำไม่แข็งในท่อก็คือเราต้องเปิดน้ำไหลนิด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 ไปเรื่อย
ทีละนิดใช่ drop แล้วก็แฟนก็หาไอ้ตัวนี้มาก็ช่วยได้แค่ระดับประมาณหนึ่งแล้วก็มีอาบน้ำตรงนี้ก็ได้นะอาบน้ำเปิดมันจะมีท่อ แล้วก็ต่อน้ำข้างนอกได้
ๆอ๋ออาบน้ำข้างนอก
ตัวล็อกอย่างเงี้ยตัวสำคัญก็มีล็อกล้อ
จำเป็นต้องมีเลย
เพื่อให้มันไม่
ใช่ไหม
move
ใช่เพราะผมเห็นที่จอดจอดอยู่หลายคันก็มีไอ้ตรงนี้ก็คือล็อกล้อไม่ให้มันเลื่อนไปไหน
ไปนู่นนี่ ใช่
อันนี้คือก็จำเป็นต้องมีสำหรับพวกแบบรถลากใช่ไหมฮะ เพราะว่ามันจะคอยเตือนเราถ้าเกิดลมยางมันอ่อนหรือยางกำลังจะมีปัญหามันจะดังเข้าไปในรถเลย คือมันดังเข้าไปในรถดังปิ๊บปิ๊บอย่างนี้เลย
ใช่ มันมีตัวแบบมอนิเตอร์อยู่ในรถเราตั้งเอาไว้ มันก็พอไอ้นี่มันค่ามันเปลี่ยนอะ pH เขาเรียกอะไรค่าอะไรไม่รู้อะ
PSI
เออ มันเปลี่ยนปุ๊บ มันถึงระดับที่อันตรายปุ๊บ มันก็จะดังปั๊บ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 ขึ้นมาอย่างเงี้ย
อื มตู้เย็นนี้ทำงานแปลกดีนะฮะ บางคนอาจจะเคยเห็นแล้วแต่สำหรับผมนี่คือผมยังไม่เคยรู้ระบบ system นี้มาก่อน คือเขาบอกว่าเขาใช้เหมือนเป็นแก๊ส แล้วตรงนี้จะเป็นคือเหมือนเป็นไฟเพื่อทำความร้อนส่งพลังงานไปให้ตู้เย็นมันเย็น
อันนี้ก็สำคัญเหมือนกัน ถ้าจะใช้แบบอยากมี RV lifestyle นะคะ ต้องทนกับการต้องมานั่ง clean ในพวกแบบอุจจาระปัสสาวะให้ได้นะคะ Gray Tank นะคะ ก็คือพวกล้างจานอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเขาจะเรียกว่า Gray Tank ก็คือน้ำสีเทาเอาง่ายๆ Body Waste ก็จะเป็นพวก Black Tank ถ้าที่นี้ถ้าพวก RV ภาษา RV เขาจะเรียกว่า Black Tank ก็คือพวกอุจจาระปัสสาวะ
น้ำอาบน้ำอะไรอย่างนี้
ไม่น้ำอาบน้ำจะอยู่ใน waste
อ๋อเหรอ
แล้วก็มันจะต้องมีแบบเทคนิคอย่างเงี้ยบอกว่าเราต้องเรียนรู้เนาะท่ออย่างเงี้ยบางทีท่อเราต้องให้เห็นว่าเออของเสียอะไรที่มันออกมามันออกมาได้ครบไหมอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ๋อ
ดูว่าน้ำมันสะอาดหรือยังอะไรอย่างเงี้ยนะ
ก็เลยจำเป็นต้องใสๆอยู่ตรงนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ให้เราได้เห็นว่าเออ
ให้เห็นว่าเออมันออกมาจริงๆที่ดึงสองตัวใช่ไหมครับ
อืม
ก็คืออันนี้คือ
อันนี้สำหรับตัว
น้ำล้างจานน้ำอะไรพวกนี้
อาบน้ำ
อาบน้ำ
นี่ท่ออึ
อันนั้นคือถ้าดึงออกมานี้แบบพรวดเลยใช่ไหมฮะ
<laughs> เราพวดเลยแหละ
<laughs> ถ้าพรวดปุ๊บเราก็จะเห็นว่ามันลงตรงนี้
ตตกใจเลย
<laughs>
เขาก็จะอันนี้ลงท่
ก็ลงท่อน้ำเสียของเขาไปเลย
อนี้ ใช่
High tech, high tech here. You see?
ไฮเทค จริงๆต้องเป็นท่อมันต้องใหญ่กว่านี้หมายถึงเราซื้อมาแล้วแหละ แต่เรายังไม่ได้เปลี่ยน
ถังที่มันไว้ใส่อะไรฮะ
จริงๆอันนี้มันเตาแก๊สที่เราใช้อะค่ะ แก๊สหุงต้มเนี่ยมีอยู่สองเตา
อ๋อถังแก๊ส
แล้วก็มันจะมีเกณฑ์บอกเห็นไหมคะว่าใกล้หมดหมดอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งถ้าหมดปุ๊บเนี่ย บางที RV เนี่ยเขาก็จะมีที่เติมหรือไม่ก็ไปแลกถังเข้าบ้านได้เลยค่ะตอนนี้พอเราถึงในบ้าน
เชิญเข้าบ้านแล้วนะฮะ ต้องถอดรองเท้าก่อนเนาะ
ถอดตรงนี้ก็ได้
ผมถอดข้างหน้าเลยแล้วกัน
ถอดข้างนอกก็ได้เนาะ
ตอนซื้อมานี้คือมันมีเฟอร์นิเจอร์อย่างนี้มาให้เลยหรือเปล่าครับ
มีครัวมีอะไรอย่างงี้มาให้แต่ว่าเรา renovate ของเรามันไม่ได้เป็นรุ่นใหม่มากดังนั้นน่ะ material มันก็ค่อนข้างที่จะแบบ cheap อะถูก
อือฮึ
ก็จะเป็นพวกไม้อัดอะอันเนี้ยคือไม่ได้เปลี่ยนอันเนี้ย original มันอะไม่รู้จะเห็นหรือเปล่ามันก็จะเป็นพวกแบบแนวแบบไม้อัดธรรมดา
อ่าฮะ
เออแล้วเราก็ของเราเนี่ยเรามาติดสติกเกอร์เพราะว่าอันนี้ถ้าเสียถ้าเปลี่ยนก็เสียตังค์เยอะแต่ว่าเรามาเน้นครัวอะไรเงี้ยอันก็เปลี่ยน top จริงๆมันเป็นแบบนี้แหละ เราเปลี่ยนไม้ใช้ไม้จริง นี่ก็ทำใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แอร์นี่ work ไหมครับ
ทำได้มีฮีตเตอร์มีแอร์แล้วเสียงดัง
อ๋อมี อ๋อ
เสียงจะดังนิดนึงเราก็จะใช้ฮีตเตอร์ตัวเล็กๆตรงนั้น
อ๋อ ส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็นฮีเตอร์ตัวเล็ก
ใช
มัน่ก็น่าจะพอนะเพราะว่ารถมันเล็ก
พ่อลองมันเล็กอืม
โอ้แต่แบบเฮ้ย9,000เหรียญนี่คือได้ขนาดนี้นี่แบบคุณโชคดีมากเลยนะ
ใช่ แล้วก็เดิมเจ้าของคนที่สองเนี่ยเขาทาสีไว้ละสีขาวเนี่ยนี่เขาทาเราไม่ต้องทาใหม่
โอ้โห
แล้วก็เขาทำเหมือนติดสติกเกอร์ไว้แล้ว
อ่า
แต่สิ่งที่เราทำก็คือเราก็ทาสีที่มันเป็นแบบพวก accent color จะเป็นพวกแบบทำให้มันดูแบบ มีแบบเหมือนบ้านมากขึ้นมีสไตล์มากขึ้น
ดูจากสีที่เลือกแล้วเนี่ยคือ น่าจะเป็นคนที่มีหัวทางด้านศิลปะพอสมควร ตอนอยู่ที่เมืองไทยเรียนจบอะไรมาครับเนี่ย
เรียนนิเทศเรียนจบนิเทศค่ะใช่นิเทศศาสตร์
นั่นไง นิเทศ ก่อนหน้าที่จะมาอเมริกานี่คือได้ทำงานที่เมืองไทยก่อนไหมครับ
ใช่ทำงานจริงๆเป็นโปรดิวเซอร์อยู่ประมาณ10 กว่าปีค่ะทำ
โปรดิวเซอร์อะไรครับ
ภาพนิ่งโฆษณาค่ะ
อ๋อ
ถ่ายภาพนิ่งโฆษณา
อ๋อแล้วจบที่ไหนมาครับ
จบสวนสุนันทาค่ะ
สวนสุนันท์โอ้ยข้างๆกัน <laughs> เปิดได้ใช่ไหมฮะ
เปิดได้
มีอะไรซ่อนไหมฮะ
ก็จะมีไม่มีหม้อหุงข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs>
อุปกรณ์ต่างๆในรถ
อืม นี่จำเป็นต้องแบบเป็นล็อกแบบแน่นๆเลยนะ
ใช่เพราะว่ามันเลื่อนไง
อืม ใช่
นึกถึงแล้วนี่มันจอดมันก็เลยไม่นี่ บางทีอ่ะบางประตูมันมีของหนักพวกไอ้ฝั่งเนี้ยจะเป็นพวกซอสเห็นไหมทำกับข้าวอะไรเงี้ยค่ะแล้วเวลานึกถึงมันรถมันวิ่งอะเนาะ
อ่า
มันก็จะแบบอย่างเงี้ยถ้าเราล็อกไม่ดีอ่ะมันก็ร่วงก็เรื่องใหญ่ก็จะมีตัวแบบ rubber
อ๋อ
เป็นตัวแบบ ยางล็อกอีกทีนึง
อืม
เวลา move อะมันจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งทุกอย่างต้องแบบ secure ก็คือหมายถึงต้องแบบปลอดภัย
อืม
ตั้งอย่างเงี้ยไม่ได้ในชีวิตจริง
อันนี้คือเราอยู่ไง
นาเราอยู่มันก็จะได้ตั้งได้
อยู่ก็เลยตั้งได้ อุ๊ยบ้านขอเรียกเป็นบ้านกันบ้านน่ารักมากเลยอ่ะ
บ้าน ขอบคุณค่ะ
คือเข้ามาแล้วแบบเฮ้ยสวยอ่ะจริงๆอันนี้คือเป็นมุมที่สองคนนั่งกินข้าว
อืม ใช่ฮัสซานจะนั่งทำงานนั่งกินข้าวตรงนี้
ถือว่าใหญ่มากเลยนะ อ๋อนี่ใหญ่มากเลยนะพื้นที่ตรงนี้
อืม แล้วก็อันนี้จริงๆแล้วพับได้
อ๋อพับได้ด้วย
ใช่ก็คือพับเอาอันนี้ลงปุ๊บเห็นไหมมันจะมีไม้ รอง
อ่า
ก็คือโต๊ะเนี่ยก็จะลงไอ้นี่ก็จะเลื่อนมาเหมือนรถไฟอ่ะ
ครับ
นอนได้
อ๋อเป็นเตียงนอนได้อีก
ใช่มันเตียงนอนได้อีก
นี่ถังน้ำเหมือนที่บ้านผมแต่นี่คือไม่ต้องพึ่งเครื่องกดคือเอาหัวปั๊มมาเลย
ใช่
มัน work ไหมอะถ้า น้ำ
work work work
น้อยๆแล้วมันจะปั๊มออกอะครับ
นี่ไง ก็อาจจะไม่ได้ เร็วมากเนาะ
โอ้โหแต่ก็ได้อยู่นะ
ประมาณนี้ ต้องชาร์จแบตหน่อย
อ๋อ มันใช้แบต
ที่นอนอันนี้ก็ต้องพับได้เหมือนกัน เพราะว่าเห็นโต๊ะเนี่ยคะบางทีถ้าซายว่าทำงานแบบประชุมออนไลน์ที่มันแบบต้องใช้ความเป็น private เงี้ย เราก็จะพับ อันนี้ขึ้นไปแพลตฟอร์มตรงเนี้ยก็ยกได้
เฮ้ยผมเข้ามาแล้วผมชอบนะ คือแบบไม่คิดว่าแบบเออมันเหมือนบ้านเล็ก
เหมือนบ้านไหม
ๆ แล้วมันดูเป็นส่วนตัวมากสำหรับคนที่ชอบ lifestyle แบบว่าชีวิตแบบท่องเที่ยวเปลี่ยนที่ไปเรื่อยๆ แล้วก็ใช้ชีวิตแบบ กินลมชมวิวแบบเนี่ยเหมือนพี่ทีเจหรืออย่างแอนอย่างเงี้ย
อืม
ผมว่านี่คือ lifestyle ที่คุณใฝ่ฝันเลยล่ะ <laughs> จริงๆนะ อันนี้เราซื้อมาเองหรือมันติดมาอยู่ในรถเลยอยู่แล้ว
ซื้อมาค่ะแต่มันจริงๆมันจะเป็นทีวีแบบที่เขามากันมันจะเป็นมีที่ปิดมีอะไรอย่างนี้แต่ว่าเรามันเล็กมาก เพราะว่าจริงๆแล้วอันเนี้ยถ้าเป็นทีวีรุ่นเก่าอ่ะที่เขาติดไว้ให้อ่ะเขาสามารถที่จะ
อ๋อ
flip แล้วก็ออกไปดูทีวีข้างนอกได้
อ๋อเหรอ
ไอ้นี่มันเปิดได้ แต่เราแบบไม่ได้ค่อยดูทีวีข้างนอกอยู่แล้ว เราก็
อืม
ชอบสีขาวด้วยมัน match กับที่บ้าน
อ่า
ก็เลือกเอง แล้วมันก็สามารถที่จะแบบแต่ถ้ากินข้าวให้ดูว่าเปิดยังไงอาซานเปิดให้ดู
นี่เดี๋ยวฮาซานจะไปเปิดละข้างนอก
เนี่ยเปิดได้
ฮัลโหล
Ta-da!
Never do it
<laughs> Yeah,
but I don't think you can
I'm kind of interested to try, but
อ๋อเหรอวันนี้เขาอยากฮาซานอยากลองครับ
ไม่ได้
can you? We need to start watching TV out here.
มันไม่พ้น Wait, wait, wait. Oh my god,
อ่า
we can.
ได้เว้ย อันนี้คือ first time ไหม It's the first time นะ
First time, first time for everything.
พอมันมีทีวีแล้วนี่ผมเห็นดู YouTube เนี่ย ผมเลยสงสัยแล้วเรื่องอินเทอร์เน็ตสัญญาณอะไรเอามาจากไหนอะครับ
ก็ส่วนใหญ่ RV Park เนี่ยเขาจะมีอินเทอร์เน็ตให้รวมอยู่ในไอตัวเขาเรียกอะไรอะตัวค่าเช่าอยู่แล้ว
อื
อืมแต่ว่าแต่ละ
ม
RV อะอินเทอร์เน็ตดีไม่ดีก็ต่างกัน แต่ที่นี่ก็โอเคนะคะ แล้วก็มีบางที่ถ้าดีมากๆเขาจะมีเป็นแบบเราเตอร์ให้แบบต่อเข้ารถเราเลย
เสียบตรงเลยอู้อย่างนี้ก็
ใช่ซึ่งต้องจ่ายต่างหากอะไรเงี้ยเป็นรายเดือน
อ๋อ อืม
อืม
ถึงช่วงเวลาทำอาหารแล้วครับ คลิปนี้ก็สนับสนุนโดยนี่ งุ้นเส้นต้นสนนะครับ ผลิตจากถั่วเขียว 100% อุ่นซ้ำหรือปรุงนานก็ยังทานอร่อยนะครับ กับงุ้นเส้นต้นสนอันนี้หาซื้อได้ที่อเมริกามีขายแล้วนะครับ ลองไปดูตามห้างเอเชียในเมืองของท่านดูนะ อาจจะเจองุ้นเส้นต้นสนขายก็เป็นได้นะครับ
อ๋อขอบคุณค่ะ
เก็บไว้ทานครับงุ้นเส้นต้นสนเอาไปเลยครับ
แบรนด์โปรดจริงนะ ใช้บ่อย
อ๋ออยู่ที่เมืองไทยก็
ใช่ อยู่ที่นี่ก็พยายามหายี่ห้อนี้แหละ เพราะว่ามันไม่ค่อยอืด ข้อดีของมัน
นี่
มันไม่อืด
จากผู้บริโภคจริงเลย
วันนี้เราทำก๋วยเตี๋ยวหลอด
ก๋วยเตี๋ยวหลอด
ปกติเราใช้เส้นใหญ่ใช่ไหม แต่อยู่ที่นี่เส้นใหญ่หายาก เราก็ลองเป็นวุ้นเส้นวันนี้ ปิดแก๊ส ไม่ เละ
นี่คือ freezer นี่น้ำหนักเบานะเนี่ย คือวัสดุเขาใช้แบบวัสดุเบาๆอ่ะ แล้วก็ตู้เย็นใหญ่เหมือนกันนะ นี่ตู้เย็นระดับแบบไซส์เหมือนอพาร์ตเมนต์เล็กๆอพาร์ตเมนต์หนึ่งเลยนะครับ สำรวจห้องน้ำหน่อยนะครับ
จ้า
มีอะไรเก็บไว้ไหมครับ <laughs> มีส้วมนะครับ
ไม่มีไม่มีเคลียร์ละ
แล้วก็มีพัดลมระบายอากาศเนาะ กระจกอ่างล้างหน้าแบบเล็กๆ น่ารักอ่ะ นะฮะ แล้วก็ที่สำคัญมีที่อาบน้ำด้วย shower ว้าว เยี่ยมเลยโหมีแบบกระจกใสๆข้างบนด้วยเว้ยเฮ้ย
เราทอดเต้าหู้ก่อน
ไอ้ hood นี่มัน work ไหมครับ
work ค่ะเปิดแบบเสียงดังไง
อ๋อ อ๋อ โอเค
ไม่ค่อยชอบเปิด
มีไหมแบบเพื่อนบ้านเดินมาทักแบบ you กินอะไรเนี่ย
<laughs> ไม่มีมีแต่ว่ามาขอกิน
เอามาขอกินด้วย
ใช่ก็จะมีทำแบบทำอาหารแจกอะไรอย่างเงี้ยคนชอบ
ทำอาหารแจกด้วยโอ้ย
เออชอบเขาชอบอาหารไทยกันไงคนต่างชาติเนาะ
เอาเหรอ
อืมแล้วก็ใช้น้ำมันที่กุ้งเนี่ย ผัด เห็ดผัดกระเทียมอะไรพวกเนี้ยค่ะ ผัด หัวไชโป๊หวาน อืม
ลืม
อืมลืมหมู
ได้อยู่โอเค
น้องๆกินเผ็ดได้ปะ
ไม่ได้เลยครับ
ไม่ได้
ผมก็ไม่ได้
พริกไทยได้ไหม
พริกไทยได้ครับ
อ๋อ น้องก็ชอบกินเต้าหู้กันป่ะคะ
ได้ครับ
นี่ก็คือแช่น้ำแล้วนะคะ แต่ว่าแพ็กเกจเขาเขียนไว้ว่าต้ม อย่างน้อยๆ3 นาทีก่อนเอาไปปรุงอาหาร
อืม
เนาะบางยี่ห้อถ้ามันไม่ดีอ่ะมันก็เละไปเลย
อืม
แต่ถ้าเรามาดูว่ามันเหนียวจริงยัง <laughs> ถ้าให้ดูก็โอเค เราว่าโอเคแล้วแหละ ต้มมาประมาณเกือบ3 นาทีแล้ว ปิดไฟ ดูดีมันเหนียวอยู่เลยเนาะแสดงว่าใช้ได้
Chica, chica. Oh,
ซีอิ๊วดำหวาน
yeah. Oh, yeah. Oh, yeah. Come on, Chica.
เสร็จ
เรียบร้อย
The fight.
เรียบร้อยแล้ว
ถึงเวลากินแล้วครับ ปิดก่อนแล้ว
เล่นเกมที่ คนนั้นคนที่พูดภาษาอังกฤษเล่นน่ะ มัม
มัมมัมสิมัม มัมมัม ตอนแรกผมนึกว่าเป็นเหมือนที่เก็บของแบบลากไปแล้วเก็บของไปไม่ใช่คนอยู่จริงๆมีคนอยู่นอนได้2คนด้วยนะกับหมาตัวหนึ่ง เข้าไปนอนได้ยังไงวะฝรั่ง2คน มีอะไรจะฝากบอกถึงคนที่สนใจชีวิต lifestyle แบบนี้ไหมฮะ
อ๋อ ก็จริงๆ ถ้าอยากติดตามนะคะ ดูว่าแอนใช้ชีวิต เป็นอยู่ยังไงอะไรเงี้ย จริงๆ ก็มีเพจที่ทำไว้นะคะ เป็น Facebook ชื่อว่า Cooking Nomad นะคะ แล้วก็ Instagram ก็เหมือนกัน Cooking Nomad ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันนะคะ สวัสดีค่ะ เฮ้ยไกลอะ